เดี๋ยววันนี้มีต่อครับอีก35ไร่ น่าจะมืดพอดี โผล่แล้ว ข้าวดีจัง รู้สึกว่าจะ ต้นสมบูรณ์กว่าแถวนี้ครับ ซูโม่ซูโม่ ครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีทุกท่านทุกคนที่มาชม ได้มาแล้ว4อุ้มครับฝั่งนี้ ฝั่ง คันของลาเชนนี่ฝั่งจอนี่เพิ่งจะวนรอบแรกครับอย่างกะ แต่ว่ารอบคันมีน้ำหน่อย ก็ยุบๆหน่อย ผมเมื่อเช้าไปบินโดรนมาครับ แล้วก็เข้าบ้าน สายพานเห็นแล้วว่าสายพานในปั่นหน้ามัน ไม่ดีเมื่อวานนามันหลมเนาะมันไอ วางปากลงเยอะทีนี้สายพานมันนานแล้วไง ก็เลยขาดเหลือเส้นเดียว ลาเชนเกี่ยวได้ไม่ถึงอุ้ม ข้าวหนานะครับนะ85หนาๆอย่างนี้เลยข้าวหวานขาด ก็เลยผมไปซื้อมาพอดีผมไปถึงร้านอะไรพอดีผมกะตั้งใจจะไปซื้อพอดีแหละ คิดว่า ยังไงถึงเกี่ยวได้ไม่ได้ก็ เอามาสำรองไว้ ก็ผมไปถึงร้านอะไรพอดี ช่างตูนเขาก็โทรไปพี่อยู่ไหน สายพานเปิดแล้ว ก็ได้จอดรอไม่นานเท่าไหร่ครับ คันจันโกมาลงเกี่ยวที่หลังได้3อุ้ม อุ้ม3เนี่ยเพิ่งไปปล่อย จอเพิ่งได้ไปอุ้มเดียวเอง รอสายพาน ลงก่อน โอเคเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับไล่ละเกียนไม่ขาดครับดูเม็ด สวยๆเลยเนี่ย เป็นข้าวหวาน หน้าเขาปลูกครับหญ้าก็ไม่ค่อยมีโดดเท่าไหร่เพราะว่าเขาดำ ข้าวกข85ไว้ ไม่ร่วม2 ปีแล้วหรือ ก็ทำข้าวพันธุ์ก็เยอะแยะไงครับนาอันหนึ่งนาเสียคิม ก็ทำ85 85 85ตลอด นั่นแหละฮะ ก็ คราวนี้เขาเลยบอกขอหว่านแบบนามันดำเยอะกลัวมันจะโลม เขาคุยกับ คนตรวจแปลงเนาะ กับบริษัทที่พวกผมทำให้อยู่เขาก็โอเคไม่เป็นไร กันแล้วครับ85โอ้กิ๊กเลย แต่ไม่มีคนเอาเขาปลูกครับ ซื้อกระทุ่งก็ดีครับเอาไปตากเองอะอย่างน้อยๆเราก็ได้พันธุ์ที่แบบเราเห็นต้นเห็นรวงไง บางทีเราซื้อถุงไปเจอบาง ไม่ได้พลาดพิงถึงกันนะไปเจอบางบริษัทอย่างเงี้ยมันเราเชื่อไม่ได้คนโดนหลอกเยอะครับเดี๋ยวนี้ เกี่ยวกับพันธุ์ข้าว ไม่รู้ว่าแถวไหนมีแต่แถวบ้านผมมี จานโกะ ฝั่งซ้ายนี่เป็นอันเดียวเลยครับยาวประมาณ400กว่าเมตรเลย ฟางก็สวยๆเลยครับเนี่ย เดี๋ยววันนี้มีต่อครับอีก35ไร่ น่าจะมืดพอดี ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้ว ได้ไป4อุ้ง อีก น่าจะ2ชั่วโมงกว่าๆไม่เกิน3ชั่วโมงน่าจะรู้เรื่องครับ เพราะว่าข้าวค่อนข้างเกี่ยวง่ายข้าวตั้ง แต่ก็เดินไวไม่เท่าไรได้ไม่เท่าไรครับข้าวมันหนา ไปเรื่อยๆนาก็แปลงใหญ่ก็ไม่น่าช้าไม่น่านานครับ โอเคเดี๋ยวมารอลุ้นกัน ว่าได้เท่าไหร่ ลาเชนเกี่ยวได้รอบนึงครับอันยาว เต็มแล้ว โผล่แล้ว ข้าวดีจัง รู้สึกว่าจะ ต้นสมบูรณ์กว่าแถวนี้ครับ ดูฟางดิ ยังหนา ปูสวยกิ๊ก เอาแล้วข้ามกลับแล้ว ปล่อย อุ้มที่5ครับ แค่เที่ยงเองอะจะเต็มรถ10 ล้อแล้ว อาจารย์โกก็เก็บน่าจะเกือบหมดแล้วครับน่าจะเสร็จอันนี้พอดี อันยาวนู้นนะผมว่าเหลืออีก3 อุ้มอะ เต็มเปล่าไม่รู้นะแต่น่าจะได้แน่ๆ ไปแล้วครับเที่ยวแรก6 อุ้มหน่อยๆรถลุงน้อย มี6 ล้อมาต่อตูด ซูโม่ซูโม่ น่าจะวิ่งลงสีครับ คันนี้ถอยเข้าแทนฮะ ผมมาหลบห้าง กระท่อมปู่ผมเองใกล้ๆกัน ร้อนหลบแดดหน่อย เหลืออยู่น่าจะประมาณ อีก5 อุ้มถึง6 อุ้มได้ผมว่า5 อุ้มนะได้6 อุ้มไม่แน่ใจนะครับต้องรอดู โอเคฮะเดี๋ยวรอชมก็น่าจะเหลือประมาณ ใกล้ๆอุ้ม ประมาณเกียร์กว่าๆครับ ไม่ถึง2 เกียร์แล้วยาวถึง เต็มมา2 อุ้มพร้อมกันเลยครับนี่กำลังปล่อย2 อุ้มนี้ก็น่าจะเต็ม6 ล้อพอดี คันนี้เก็บครับ ไปหน้านึงแล้วก็วิ่งมาครึ่งนึงแล้วก็มาเก็บตรงนี้ ก็น่าจะเรียบร้อย6 ล้อไม่น่าจะไปหมดครับ เพราะว่านี่ก็จะเต็มแล้ว แค่อุ้มนี่ก็ปูดแล้วมั้งดูทรง เดี๋ยวมีงานต่อครับแต่ผมจะไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวจะเอา คันนี้ไป เนี่ยเอาคันจานโก้ไปลงก่อน แปลงนี้ก็น่าจะถ่ายแค่นี้มั้ง ก็เดี๋ยวขอปิดคลิปไว้แค่นี้เลยครับ อีกแปลงนึงผมก็จะไม่ถ่ายแล้วครับเพราะว่าเกี่ยวของเขาไปแล้ววันนึงอุ้มนึง ว่าเขียว พอวันนี้จะเกี่ยว บอกจะเกี่ยวแค่ครึ่งเดียว แล้วขยักไว้อีก ก็เท่ากับว่าเจ้าเดียวจะเกี่ยว3 วันเลย เดี๋ยวมันจะขยักขย่อนเกินไปมันเยอะเกิน เนาะเข้าใจตรงกัน ครับ นี่ก็ปูนแล้วนะ6 ล้อ ครับก็แค่นี้เนาะวันนี้ลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเลยครับเที่ยวแรกเขาว่าได้ 9,100 ครับเที่ยว10 ล้อที่ไป แต่ไม่รู้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่เดี๋ยวอาจจะ ถ่ายบิลให้ดูถ้า เขาได้บิลมาหรือเจ้าของนายังอยู่หรือยังไงโอเค ครับวันนี้ไปแล้วครับ